สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่ในเกมอ่า Minecraft นั่นเองนะครับผมนะเป็น add-on นะผมจะมารีวิวนั่นเองนะมันก็ไม่เชิงว่ารีวิวหรอกนะเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผมลงปุ๊บผมก็มาอัดคลิปเลยฮะก็โอเคผมถือว่าพามาดูกันแล้วกันโอ้ นั่นไง โอ้คือเกิดมาปุ๊บนี่คือแบบมีไททันแบบโอ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ คือเกิดมาปุ๊บนี่มีไททันแบบเอ่อเกิดเลยนะครับผมนะรอบๆโอ้ เฮ้ยอันนี้เป็นไททันที่กินแม่เอเลนใช่ปะเนี่ยดูดิน่าใช่นะครับผมนะโอ้โห ไอ้ถ้าผมเล่นเอาหมดชีวิตรอดแล้วมาเล่นไททันอย่างนี้ผมทุกคนว่าผมไหวปะวะไม่น่าไหวนะแค่เกิดมาปุ๊บมันก็เกิดมาเลยเออดูดิดูดิ spawn มาแล้วอีกอะ โอ้ ตีมันได้ตีมันได้ครับผมนะ ผมโอ้เห็นว่าเลือดตัวที่สองมี damage เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าฆ่ามันได้อะไรวะ ใช้มือฆ่าก็ได้เหรอ มัน <laughs> ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะสำหรับอ่า add-on นี้นะนี่ครับผมนะก็มีแบบเศษซากอะอุปกรณ์ที่สามมิตินั่นเองนะครับผมนะนี่ครับผมแล้วก็มีใบมีดนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อนี่เลยเป็นการแปลงร่างป่ะแบบเป็นรูปมืออะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะเป็นรูปมือที่มันโดนมีดฟันอะ มันเป็นภาษาอะไรวะผมอ่านไม่ออกวะคอร์ซอลอ๋อนี่เป็นไททันมังม้า โอเค โอเคอุ้ยอะไรเนี่ย ผมลองใส่ดูที่ใส่อุปกรณ์ให้สามมิติได้ปะอ๋อนี่มันใส่ให้อยู่แล้วยัดใส่ได้ปะ ไม่ได้เหรอ เอ้า เนี่ยมันใส่ให้เราอยู่แล้วให้ดูดิ เอาแล้วเราจะใช้ไงอ่ะ อ๋อกดคลิกขวาคลิกขวานี่ไงอ๋อเราจะได้บัฟขึ้นมาไอ้เหี้ยแล้วบังหน้าจอชิบหายเลย โอ้ กระโดดแล้วลงช้าด้วยครับผมนะทุกคนเห็นปะเห็นปะค่อยๆลง ไอ้มันบังหน้าจอเอาออกดีกว่า <laughs> โอเคนะครับผมนะ ไอตัวนี้มันเกิดมาเองนะครับผมนะฆ่าก็ไม่ได้อะไรเนาะ โอเคโอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านภาษาไม่ออกฮะไททันดีอาต้าครีอะไรสักอย่างฮะโอเคฮะอ๋อนี่เป็นการแปลงร่างเหรอ น่าใช่ฮะดูโอ้ กดโอ้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่าเป็นเอเลนป่ะน่าใช่นะครับผมนะฮะ โอ้ผมอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ แย่แล้วทุกคน เอาออกได้ป่ะโอเคเอาออกได้ คือมันสามารถที่จะเอามาเอามาให้ดูเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันก่อนก็แล้วกันนะทุกคนแบบว่าใส่อันเนี้ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่องตั้ง ตั้งชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหนวะ เอ่อ โอเค เจอละ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง โอ้ โอ้เนี่ยเป็นเอเลนจริงด้วยนะครับผมนะเราสามารถที่แปลงร่างได้นะแต่ผมอยากเสกออกมาแล้วมันไล่ตีกันโหน่าจะสนุกกว่านี้นะจริงๆโอ้ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็พามาดูก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะรูปร่างหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะโอเคเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะฮะ เฮ้ยทำไมตรงนี้มีน้ำวะ อ่ะ ตัวต่อไปได้เป็นไททันเกาะฮะมีสีแดงละนี่ไง โอ้โหเอเลนนี่คือแบบมีผมแบบ สวยงามฮะ <laughs> ดูดิ โอ้คือแบบเดี๋ยวนี้แม่งคือ add-on อะไรอย่างงี้แม่งพัฒนาไปเยอะมากเลยดูดูรายละเอียดดิมันไม่ได้เป็นบล็อกโง่ๆสี่เหลี่ยมแล้วทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะ โอเคตัวต่อไปฮะตัวอะไรเอ่ย โอ้มือมาครับผมโอ้โหเฮียบังบังเพื่อนหมดแล้วโอ้ตีนไม่อย่างใหญ่เลยโอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยผมชอบตัวนี้ทำไมหน้าอกมันดูแบบเหมือนวาดเลยวะเหมือนเป็นภาพวาดเลยน่าใช่ดิเป็นภาพวาดเลยดิ โอ้โอ้ตัวนี้ ตัวใหญ่เบ้อเร่อตัวใหญ่มากอ๋อ ไอ้เหี้ยมันเอารูปวาดแล้วมาแปะตรงนี้เห็นปะ เฮ้ยแต่ก็สวยอยู่นะสวยอยู่เอ้ยเท่ฮะ โอ้ตัวใหญ่มาก โอเค ตัวต่อไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไร โอเคนี่ตัวอะไร อ๋อนี่เป็นไททันกามนะครับผมนะฮะเป็นประมาณนี้ โอ้ตัวเล็กกระจิ้วริ้วนะครับผมนะ โอเค ดูตัวต่อไปเอ้ยผมรำคาญไอ้ไททันพวกนี้ไอ้เหี้ยมันแล้วมันบังหน้าจอหลอดเลือดมันอะ โอเคเฮ้ยมี Founding Titan ด้วยเหรอโอเคฮะเดี๋ยว อันนี้ไปแล้วอันนี้ได้เป็นไททันลิงฮะดูครับผมโอ้ เฮ้ย เฮ้ยผมชอบ ไอ้เหี้ยไททันลิงเวอร์ชันนี้ผมชอบว่ะดูมีพุงเลยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนมากเหมือนมากเวอร์ชันนี้ โอ้โหเฮ้ยผมชอบว่าละเอียดมันแบบโคตรเยอะเลย โอ้ถ้าแม่ถ้า add-on นี้มันมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะ มารีวิวอีกนะครับผมนะพามาดูอีกดีกว่าไม่ใช่รีวิวดิ <laughs> โอ้โหเห็นผมเห็นแล้วมันมีอัปเดตแต่ผมโหลดไม่ได้นะผมก็ต้องโหลดเวอร์ชันเก่ามาก่อนนะครับผมนะคือเวอร์ชันใหม่คือแบบมันสามารถที่จะสู้เอามาสู้กันได้อะไอ้ผมรออยู่ ต่อต่อไปนี่น่าจะเป็น Founding Titan นะครับผมทุกคนเฮ้ยเฮ้ย ตัวเหี้ยแล้ววะ เฮ้ย Founding Titan แล้วก็เอเลน แล้วก็มีพลังของไททันคอนเหรอ เฮ้ย อันนี้มัน spoil ปะเนี่ย หรือว่าอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าในมังงะมันมีเปล่านะอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เท่เท่เท่เดี๋ยว เดี๋ยวไปไกลๆกันไปดู ไปดู ไปดูแบบไกลๆกันดีกว่านะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเกิดตามกูมาทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมสามารถที่จะปรับเป็นแบบไม่ให้มันเกิดได้ปะ เป็นพิษฟูปะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ยังเกิดอีก เฮ้ย อะไร เสียงอะไร ไอ้ที่กูเล่น add-on เนี่ยมันมีเสียงอะไรไม่รู้โผล่มา แม่งอย่าหลอน อ๋อ มันเป็นภาพซอมบี้มีเกาะด้วยตัวนี้ นี่ไง โอ้โห ไอ้มันเกิดรอบตัวเราเร็วอะทุกคน ผมอยากรู้ว่าผมปรับเป็นโหมด Survival มันจะฆ่าเด็ก เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคน แย่ละ แมปนี้ <laughs> มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย เฮ้ย ผมดูร่างนี้ก่อน โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวถ่ายเป็นปกคลิปก่อนนะฮะ นี่ครับผมประมาณนี้ เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ ไอ้ผมตั้งแต่ผมดูเรื่องไททันมาคือผมยังไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไรฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองแปลงร่างตัวนี้ดูนะ ได้อะไรวะ เนี่ย อันนี้คือผมแปลงร่างแล้วนะ ดูดิ กด เอฟ ห้า ดูดิ เนี่ย นี่คือแปลงร่างแล้ว แต่ว่า นี่เห็น เห็น เห็นค้อนป่ะ เห็นค้อนป่ะ ผมแปลงร่าง มันก็ทำอะไรได้เหรอ ทำอะไรไม่ได้ฮะทุกคน <laughs> ไอ้สัตว์ โอเค ออกดีกว่า โอ้โห บังหน้าจอ โอ้โห ตัวอะไรวะ มีอะไรอีกปะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับ add-on นี้ เอ้ย เสียงอะไรอีกอะไอ้ผมว่าเสียงมันน่าจะ bug นะอันนี้จริงๆ มันเป็นแค่ตัวอัลฟาอยู่ฮะ เออ น่าจะเป็นพวกเสียงไททันพวกเนี้ย เออ ผมลองปรับเป็นโหมด Survival ดูว่ามันจะฆ่าผมหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันเกิดรอบตัว ผมว่าน่าจะฆ่านะจริงๆอะ Survival แล้วเพื่อนมา เหมือนฆ่าเลย เอ้ย เอ้ย มันไม่ฆ่า แล้ว เอ้า แล้วเกิดมาทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเลยเนี่ย กูหลอนละ โอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะ เสียงมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะ เดี๋ยวไว้รอเวอร์ชันหน้ากันแล้วกันนะครับผมนะ โอเคก็บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย ไอตัวไททันนี่ก็ยังไม่ฆ่าเลย เดี๋ยวน่าจะมีเวอร์ชันใหม่นะ ผมเห็นแล้วมันมีเวอร์ชันใหม่อยู่นะ แต่ก็รอให้เขาอัปเดตอยู่เนาะ โอเค ไปแล้วผม บาย